เห็นไหมก็พูดถูกอีก
อะไรนะเขาบอกพี่ดินเหรอ
ใช่
สรุปใครเด็กสุดเหรอ
สรุปใครเด็กสุดอ่ะ
โฟกซองมีคนบอกโฟกซอง
จอร์จค่ะจอร์จ
ฉันเด็กสุดเหรอโอเค
ครับก็เพลงที่จบไปนะครับ ชื่อเพลง Come Get It Now นะครับ
Come get it now
ซึ่งเป็นเพลงจากทางโฟนวันของพวกเราเองนะครับ เป็นเพลงของ
ใช่
Arena นะครับ วันนี้ก็อยากเอามาโชว์
Arena
แล้วก็ร้องให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
ใช่ใช่
ซึ่ง เราไม่ได้พาเพลงของศิลปิน ร่วมสังกัดมาแค่เพลงเดียวนะครับ
เพลงเดียว
เราเอาเพลงของน้องแอลลี่มาร้องด้วยวันนี้
แอลลี่มาด้วยอ๋อ มีใครรู้จักแอลลี่บ้างฮะ
ว้าย
เขาก็รู้จักกันหมดแล้วค่ะเขามา
มีใครเป็นแฟนคลับแอลลี่บ้างคะ
โอ้
ใช่ ซึ่งวันนี้เราจะร้องเพลง How
ใช่เลย
Yes เพลง How to Love ในเวอร์ชันของ โฟร์ มิกซ์ จะออกมาเป็นยังไงก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ
ใช่ครับ จะไปกันยังอ่ะ
ไปนะอุ้ยแต่ขอกินน้ำก่อน
โอเค พูดอะไรกันดีอ่ะ อุ้ยผมเชื่อว่า
ทุกคนเหนื่อยหรือยังคะ
ทุกคนเหนื่อยยัง
ยังเลยเลยต้อง
อาจจะไม่เมื่อยนิดนึงเนาะเมื่อยใช่ไหมเมื่อยเนาะไม่เมื่อย ไม่เมื่อยเลย ไม่เมื่อยเลย อ่ะสู้ๆนะ
เพราะเหลืออีกตั้งสองวง
หมายถึงเรานี่แหละสู้
เอา เหลือไหนมีใครมาเชียร์ ATLAS บ้างคะ ตายแล้ว
ๆเอาละ
เราต้องลงแล้วปะเนี่ย แล้วไหนใครมาเชียร์ PROXIE บ้างคะ
อ๋อ
ตายแล้ว
แล้ว
นั่งลงนั่งลงนั่งพับเพียบนั่งพับเพียบ
แล้ว นั่งมาเพียบทำไมอ่ะ
เออมีใครมาเชียร์ โฟร์ มิกซ์ บ้างคะ
เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เมื่อแล้วเมื่อกี้มีใครมาดูพี่ๆ DOMUNDI บ้างครับ อ๋อ ก็คือมาเชียร์ทุกคนเลย
ใช่เรามาเชียร์ด้วยกันทุกคนเลยแต่ละวงคือแบบว่า
สนุก
อืมเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยม
เก่งทุกคนเก่งใช่
อ๋อ
จริงๆโอเคทุกคนหายเหนื่อยยังครับ
อ่าฮะ
โอเค
เราไปที่เพลงกันต่อไปเลยดีกว่าครับ
พร้อมยัง
ชื่อเพลงว่า How to Love นะครับ
How to love.